ในเมือง เอาถั่วงอกไปส่งเขาเจ้าพี่น้องเฮ็ดถั่วงอกส่งงามบ่พี่น้อง วิวงามเลยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเอาแหน่ อันทางในเมืองพี่น้องตึกสูงๆอ้อมเมือง สาวกาฬสินธุ์ก็เลย อั่น มานั่งอยู่เนี่ยล่ะ มานั่งอยู่หัวมุม เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งภาพเบิ่งวิว นี่อั่นม้านั่งสาวกาฬสินธุ์มานั่งอยู่ม้านั่งนี่ทางหลัง <laughs> พอดีเห็นภาพเห็นวิวสวยๆก็เอ้า จัดซะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง เนี่ยให้เบิ่งวิว อันทางนี้ก็แม่นดอกไม้พี่น้องงาม นี่สาวกาฬสินธุ์ก็มาขี่จักรยานมาล่ะพี่น้องนี่จักรยานก็ได้ นี่จักรยานของสาวกาฬสินธุ์ นี่จักรยาน จักรยานไฟฟ้าพี่น้อง ขี่เร็วจักจักหน่อย ไปไกลๆก็ไปได้ ไปอ้อมไสก็ไปได้ มันสิเป็นจักรยานไฟฟ้า ขี่ได้ไวอยู่จ้ะ มื้อนี้อากาศลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ร่มไม้ บรรยากาศดีดีเฮ็ดให้เรา อั่น สดชื่นเบิกบาน <laughs> อยู่ในบ้านลมมะลือคือเต้าหว่างมื้อเช้านี้ แต่ว่ามันมันหยุดแล้วบัดนี้พอหยุดแล้วก็แดดออกเบิ่งแหน่ ซุมอั่นเขามาเล่นน้ำเขาก็มาพี่น้องอยู่ทาง เดี๋ยวสิให้เบิ่งสิเห็นบ่ ซุมมาเล่นน้ำ สาวกาฬสินธุ์สิซูมให้เบิ่ง ซูมบ่ได้พี่น้อง ขึ้นไปทางหลังพู้นล่ะพี่น้องมันสิเป็นสวนหย่อม คนมาเล่นน้ำซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็มาเล่น มีไอศกรีมมีกาฟงกาแฟมีเครื่องดื่มขายล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่สีเขียวมรกต มันนี่งามงามคัก เบิ่งเอาโลดพี่น้อง วิวภาพ สีเขียวมรกตงามคัก สาวกาฬสินธุ์จับได้กล้องก็เอาไลฟ์สดซั้นตั่ว ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกัน เห็นบ่ พี่น้องอันนี้สาวเขาปลูกเฮ็ดเป็นดอกไม้แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ว่ามัน ต้นมันแก้วพี่น้องมันแก้วออกเป็นสีแดงแดงแหม สาวกาฬสินธุ์ว่ามันเป็นยอดมันแก้วคักคักนี่ แบบเดียวกันเลย แต่ว่ามันสิออกสีม่วง เป็นมันแก้วม่วงแหมพี่น้องนี่ สาวกาฬสินธุ์ว่ามันสิเป็นมันแก้วม่วง ดอกไม้ประดับประดา เฮ็ดงามพี่น้อง ภาพวิวมาให้พี่น้องเบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้า ฝั่งทางนี้ก็บ้านคนพี่น้อง ฝั่งทางหลังนี่ก็บ้านคนเป็นออฟฟิศเป็นบ้านคนไปนำ เป็นออฟฟิศหม้องเขาเฮ็ดงานเฮ็ดการไปนำพี่น้อง อันนี้ตึกเขากำลังรีโนเวตใหม่กำลังเฮ็ด สาวกาฬสินธุ์ก็เอากล้องมาถ่ายเอาวิวเอาภาพให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม บ่ได้ไปไกลบ่ทันได้ไปเที่ยวทางใดพี่น้องช่วงนี้เขากักเขานั่นอยู่ เลยบ่ทันได้ไปเที่ยวทางใดก็เลยให้พี่น้องชมภาพชมวิว จั่งซี้ล่ะจ้ะ ภาพวิวก็ได้ให้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องชมเอา ชมภาพชมวิวเอา ก็ได้แต่ถ่ายอยู่เลาะอ้อมแอ้มนี่ล่ะจ้ะ สาวกาฬสินธุ์ก็ ไปไกลบ่ทันได้ได้เพราะว่าเขาก็บ่ทันได้เปิดพักก็ไป บ่ทันได้ไปถ่ายรูปหม้องอื่นหม้องไกลไกลมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถ่ายแต่เลาะอ้อมแอ้มนี่ล่ะมาให้เบิ่ง มันเป็นหม้องน้ำเป็นหม้องเขาปล่อยน้ำพี่น้อง เลยคลองไปอีกฝั่งหนึ่งก็สิ หม้องเขาลอยเรือน้ำล่ะพี่น้องเขาเอาเรือยางมาสูบสูบสูบแล้วก็พันพูนละล่องไปจนถึงหม้องสาวกาฬสินธุ์มื้อนั้นก็จะพี่น้อง มื้อสาวกาฬสินธุ์ไปถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะว่าเขามาเล่นเรือยางกัน มันก็เริ่มจากนี่ล่ะพี่น้องเริ่มไปจากนี่ล่ะ เนี่ยพี่น้องมันเป็นคือน้ำตกนี่พี่น้อง เนี่ย สาวกาฬสินธุ์ก็สิมาเบิ่งน้ำตกซั่นแหล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> น้ำตกของสาวกาฬสินธุ์เนี่ยนี่เขาขังไว้พี่น้องมันล้นแล้วมันก็จั่งไปพุ่น มาจากในเมืองมันก็มาเฮ็ดขังไว้พุ่นก็ไหล ไปบัดนี้ เพราะมันเป็นหม้องปล่อยน้ำมันบ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องสปินเวย์บ่ เนี่ย ว่าน้ำสีมรกตงามงาม นี่ล่ะพี่น้องน้ำตกสาวกาฬสินธุ์ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตก <laughs> งามบ่จ้าน้ำตกสาวกาฬสินธุ์เบิ่งเอาโลด <laughs> แต่ว่าสีน้ำมันงามพี่น้องสีเขียวมรกตอู้ยพี่น้องปลาอยู่หม้องบุญพี่น้อง โอ้ย ปลาพี่น้องเป็นกลุ่มเลยที่เจ้าตัวใหญ่ๆ โอ้ปลาคือสิอยู่หม้องหั้นวะ พวกอันตึกปลาพวกซีดเบ็ดมันบ่มาซิดแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าซีดเบ็ดก็ซีดบ่ได้มั่วเด้พี่น้องต้องมีลายเซ็น คันบ่มีลายเซ็นก็ซีดบ่ได้เด้ตกเบ็ดตกปลาก็ได้ คันบ่มีลายเซ็นเขาก็ จับคันตำรวจเห็นก็ได้ ก็ต้องมีลายเซ็นต้องมี อันนี้คันบ่มีลายเซ็นก็โอ๊ย มีแต่แนวยากยากมีแต่แนวกฎระเบียบแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่ง เฮ็ดให้คนมีระเบียบวินัย <laughs> พี่น้องจ๋า สาวกาฬสินธุ์ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ภาพแต่วิวมาให้พี่น้องได้รับ ชมรับเบิ่งเด้อ อั่นแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่ซุผู้ซุคนสาวกาฬสินธุ์ก็ทยอยกลับไปเยี่ยมอยู่เด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานแหน่ก็มีเวลาแหน่บ่มีเวลาแหน่ ก็ทยอยกลับไปเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องซุผู้ซุคนอยู่เด้อจ้ะอย่าอย่าปล่อยอย่าถิ้มกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจับมือกันไว้แน่นแน่น อย่าปล่อยให้น้องกินเด้อพี่น้องเอ้ย สาวกาฬสินธุ์ตอบช้าแหน่อันนั้นช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลางเทื่อก็ก็บ่ทันได้เก่งโซเชียลปักหมุดก็บ่ทันเป็นเด้พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ปักหมุดก็บ่ทันเป็น <laughs> สิเขียนข้อความเวลาไลฟ์ อั่น เขียนใต้คลิปสิข้อความขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง <coughs> สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ทันได้เข้าไปศึกษาอยู่ว่าเขาปักหมุดเฮ็ดจั่งใด ข้อความเราพี่น้องสิให้เบิ่งเป็ดเอามันย้านไปแล้ว ปกติเป็ดบ่ย้านคนเดะพี่น้องมันได้กินอันนี้ สองตัวเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ลองลองลองเป็ดนี่ก็ปล่อยตามธรรมชาติพี่น้อง เทิงเป็ดเทิงห่าน เขาเจ้าสิบ่จับบ่ เจ้าสิ อั่น มีกฎหมายคุ้มครองไปจับบ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันบ่ได้พี่น้อง ปล่อยมันก็ลอยตามธรรมชาติมัน เป็นเป็ดเป็นห่านเขาเจ้าสิมีไว้ธรรมชาติ สิไป อั่น นั่นบ่ได้เขาเจ้าอนุรักษ์ เขาเจ้ากฎหมายคุ้มครอง <laughs> พี่น้องจ๋าอย่าลืมสาวกาฬสินธุ์เด้อฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อสาวกาฬสินธุ์ไปก่อนมื้อหน้าจั่งสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ สาวกาฬสินธุ์นำเด้อจ้าเด้อ ฮักพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อจ้ะขอบคุณซุผู้ซุคนค่ะที่เข้ามาชมมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ไปละจ้า